สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทริปนี้เรามาชมพุดด่างกันนะคะ แล้วก็ ที่ศึกษามา บางทีเขาก็เรียกว่า พุดฝรั่งมะลิฝรั่งก็แปลกอยู่เหมือนกัน พุดเงินนะคะ ใบจะเป็นสีเงินเลยค่ะ จะด่างของเขาแบบนี้ค่ะ ลำก้านก็จะเป็นด่างๆเลยนะคะ เป็นก้านสีน้ำตาลนะคะ ค่ะ พุดด่าง ค่ะ แล้วก็ส่วนดอกก็1 2 3 4 5 ดอกจะเป็น5แฉกนะคะ มีเกสรสีเหลือง มีแต้มสีเหลืองตรงกลาง เดี๋ยวเราดมก่อนนะคะ หอมไหม ไม่หอมนะคะเพื่อนๆ กลิ่นจะเฉยๆธรรมดา แล้วก็อันนี้เวลาดอกโรยก็จะเกิดเมล็ด ความด่างของเขาก็จะมีความสวยงามนะคะ ต้นสูงประมาณ2เมตรนะคะ ค่ะ ก็จะแผ่เป็นปุ้มเป็นพุ่ม เป็นไม้ขนาดกลางนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะเรียกว่าพุดเงินใบเงินก็ได้นะ เพราะว่าสีเป็นเงินเลยความด่างของเขา ก็อันนี้ปลายยอดของเขานะคะ ก็จะมีสีขาวอม ค่ะ เป็นไม้พุ่มขนาดกลางนะ เดี๋ยวเรามาดูลำต้นตรงกลางกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลำต้นกันนะ เมื่อกี้พอดีได้เสียงหมาเห่าเลยตัด เนี่ย ก้านจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะ เป็นไม้ที่พุ่มเป็นไม้พุ่มสวยนะคะ เขาจะสูงขึ้นแต่มันพุ่มแล้วก็มัดเชือกเขาหน่อยใส่กระถางได้ค่ะ ค่ะ ก็เป็นพุดด่างเงินนะคะ สีสวยมาก ค่ะ ดอกก็จะมี5แฉก ดอกจะออกตรงยอดเลยนะคะ จะเป็นตรงยอดใบของเขา ใบอ่อนก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้นะคะ ค่ะ รดน้ำหนเดียวก็พอนะคะ ดินชื้นๆหน่อย ค่ะ ไม่ชอบน้ำขังนะคะ ก็จะออกกระจายแบบนี้ค่ะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ได้เสียงนกหน่อยนะเช้าๆ ค่ะ ใบด่างสวยงามมาก ค่ะ ก็ใส่กระถางแบบนี้นะคะ ถังใหญ่หน่อยนะ การขยายพันธุ์ไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะลองหักกิ่งเข้าไป ชำดูนะคะ เอากิ่งแก่ๆหน่อย นะคะ ได้กิ่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปปักที่ดินดูค่ะ ก็ เป็นพุดด่างที่มีความสวยงามมองมาก็มีเสน่ห์นะคะ ใบมีเอกลักษณ์ในตัวของเขาเลยค่ะ ช่วงนี้ออกดอกพอดีได้ฝน นะคะ นะคะ เป็นดอกไม้ที่ไม่มีกลิ่นนะคะคุณ เฉยๆ ชืดๆ แต่สร้างความสีสันที่ใบนะคะ แล้วก็ดอกจะเป็นดอกสีขาว มีจุดสีน้ำ สีเหลืองๆอยู่ตรงกลางของเขาค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะดอกของเขา อันนี้ต้นไกลๆนะคะ ก็ต้นใหญ่แล้วนะคะ ค่ะ เป็นไม้ขนาดกลาง ใบเหมือนต้นใบเงินอะ ใบเงินทองนาคอะไรพวกนั้นอะ ค่ะ เหมือนกันเลย แต่ใบเขาจะเล็กกว่า ค่ะ เดี๋ยวการขยายพันธุ์ลองไปปักกิ่งดูนะ แล้วเดี๋ยวงอกรากแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเลี้ยงมาตั้งแต่ต้นเล็กๆ ค่ะ จะให้ดูว่าใบเหมือนต้นใบเงินเลย ค่ะ เขามีหลายชื่อนะคุณ พุดเงินก็ได้ ค่ะ พุดด่างก็ได้ ค่ะ แล้วก็บางชื่อก็ มะลิฝรั่ง บางชื่อนะคุณ เราเป็นคนชอบอะไรที่เป็นสีขาวอยู่แล้ว ค่ะ ดูดอกเขา ดอกจะเกิด จะแตกที่ปลายยอดนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ ชมความงามกันเนาะ ใบจะเป็นใบแหลมเหมือนหอกนะ เนี่ย ใบปลายแหลมนะคะ เรียวปลายแหลม ค่ะ ดูสีสันนะคะ จะเป็นใบด่างของเขาตั้งแต่แรกยอดเลยนะคะ นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็หนวดฤาษี นี่ค่ะ ชมกันไปเรื่อยๆนะ ช่วงนี้ฝนออกดอกก็จะพรั่งพรูให้เราเห็นหน่อย ต้นไม้เกือบทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ที่จะมีดอกให้เรา นะคะ สวยงามมาก ใบด่างทั้งต้น เป็นพุ่มขนาดกลางนะคะ ค่ะ แต่กิ่งก้านสาขาออก เหมือนใบเงินเลย ค่ะ ใบเรียวยาวนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ยาวเกินนิ้วก้อยนะคะ ประมาณนิ้วชี้เพื่อนๆ ความยาวของเขา ค่ะ นะคะ ชมไปเรื่อยๆค่ะก็ สายพันธุ์นี้ก็น่าหามาปลูกถ้าใครชอบใบด่างนะคะ เอาละค่ะ ดูตรงดอกเขา ชมกันเรื่อยๆเนาะ ก็ดอกจะเป็นดอก5แฉกนะคะ ไม่มีกลิ่นเนาะ ค่ะ ก็จะสวยงามอ่อนมองแล้วอ่อนโยนค่ะ ค่ะ ปลายยอดแตกออกมาก็จะด่างทันทีเลยนะคะ ค่ะ ดอกก็จะแตกปลายยอดของเขา โอเคเนาะแล้วก็ได้มาเห็นความงามของใบด่างนะคะดอกพุดใบด่าง ลำต้นเป็นสีน้ำตาลเนาะ ที่บ้านจะมีต้นไม้เยอะเดี๋ยวช่วงนี้จะเน้นถ่ายใบด่างให้ก่อนนะ เดี๋ยวจะให้ชมกันไปเรื่อยๆค่ะส่วนก้านที่หักก็ไปปักดินที่ชื้นๆนะคะ ก็เป็นการเพาะรากของเขา เขาน่าจะมีฝักของเขาแหละค่ะแต่ไม่เคยสังเกต เนี่ยค่ะจากเกสรตรงนี้ของเขา เนี่ยค่ะ น่าจะมีเมล็ดตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ โอเค ก็ นี่นะคะสวยงามมาก ดูชัดๆก็บางพุ่มก็จะมีถึง5ดอก ก็เป็นวงกลมสวยมากนะคะ1 2อันนี้มี4นะคะ เห็นไหมคะก็จะเป็นพุ่มสวยงามมากค่ะ ค่ะ ส่วนมากจะออกมาไม่มีเดี่ยวนะอันนี้ที่ไอเนี่ยเขาโรยไปบ้างแล้วเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะแตกดอกเป็นพุ่มแบบนี้ค่ะ นะคะสวยงามดี โอเคค่ะคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ